พิธีทอดกฐินนะคะของ AEC 154 วัดนะคะ ประจำวันนี้อังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ท่านประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะคะ ในวันนี้ได้แก่กัลยาณมิตรสุรพงษ์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรคนะคะ มิสซิสนะคะเวียนเฉียง สวนหลอกนะคะ แล้วก็ประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ มาเป็นไฟเสียงเหมือนกัน เป็นลูกสาวของมิสซิสหลอกนะคะเวียนเฉียง บวยก๊อกนะคะ และ ท่านประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิตนะคะ ได้แก่กัลยาณมิตรจินดาช่วยพิทักษ์
อิมังมะยังภันเต สัปปะริวารังกฐินะจีรวะทุสสัง ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าจีวรและกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
Imani Kilang Naphe Satchani Sapparivarani. Kính bạch chư Đại Đức Tăng, chúng con xin thành kính dâng thuốc chữa bệnh đến chư Đại Đức Tăng.
Imani Makyang Phante Fatani Saparivarani. Kính bạch chư Đại Đức Tăng được rõ, những thực phẩm này của chúng con làm hiệp theo lẽ đạo, được cũng hiệp theo lẽ đạo.
สาธ
สาธุ
ุ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจ ร่วมบุญถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อสานสัมพันธ์พระพุทธศาสนาในกลุ่มประเทศอาเซียน ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีความบริสุทธิ์
ด้วยความมั่นใจ ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง
ทุ่มเท ตัดใจ สร้างบุญ ทุกอย่าง ตลอดเส้น
ให้ท่านทานบดี ที่ได้กล่าวนำถวายในครั้งนี้รวมทั้งญาติโยมเจ้าภาพทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญมา
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ
และได้อนุโมทนามา จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย
ที่ท่านได้ค้ำจุน
ทีฆายุโก
พระพุทธศาสนา
ภ ว สัพพิติโย
สร้างบารมีสมที่ได
วิวัชชั้นตุสัพพะโร
เกิด มนุษย์ เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน